สวัสดีค่ะ วันนี้ไปตลาดมานะคะ เจอกับผลไม้แปลกนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าลูกอะไรนะคะ มันคล้ายๆลูกท้อแต่มันมีสีเหลืองนะคะ แล้วเราลองมาปอกดูนะคะ ว่าข้างในมันจะเป็นแบบไหนนะคะ ข้างในมันจะออกเป็นสีส้มๆนะคะ คล้ายมะม่วงนะคะ แต่เนื้อไม่ค่อยเหมือนมะม่วงนะคะ ไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่มีกลิ่นหอม ไม่มีกลิ่นอะไรเลย นี่ค่ะ พอแกะออกมานะคะ ข้างในมันจะเป็นเม็ดใหญ่ๆนะคะ อยู่ข้างในแข็งๆนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาชิมดูนะคะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะคะ หวานๆ มันๆนะคะ อร่อยค่ะ คล้ายๆจะเป็นมันก็ไม่ใช่นะคะ อร่อยค่ะ ผลไม้ชนิดนี้ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ ว่าเขาชื่อว่าลูกอะไรค่ะ เพิ่งเคยกินเป็นครั้งแรก แต่สีสันเขาสวยมากนะคะ นี่ค่ะเม็ดเขาใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะ